เมตร เราต้องถามไบรท์กับเนสก่อนว่าเคยร่วมกิจกรรมกีฬาประเภทไหนที่ adventure บ้างสำหรับเรารู้สึกว่ามัน extreme ที่สุดแล้วเริ่มที่เราก่อน
บ้านผมก็สเก็ตบอร์ดแล้ว
สเก็ตบอร์ดแล้วเราบ้าง
25
ที่25อ๋อเพิ่งฮิตเลยใช่ไหมฮะโอเค ทุกคนครับวันนี้เนสกับไบรท์เนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับก็เปิดตัวกันเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ออกมาเยี่ยมชมลานข้างนอกใช่ไหมมี2กิจกรรมเดี๋ยวนี้เนสกับไบรท์จะเล่น zipline กับเราไหมฮะด้านบนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ไหมครับเดี๋ยวทีมงานแฟนคลับอย่าลืมไปเก็บภาพด้านบนด้วยหรืออยากจะตามขึ้นไปเล่นด้วยยกมือหน่อยใครอยากตามขึ้นไปเล่นด้วย
เล่นเลยดูสิ
มีไหม
แค่นี้เองเบาๆไม่เห็นน่ากลัวเลย
ขึ้นที่สูงที่สุดของเรากี่เมตร
อ๋ออะไรนะ
เคยขึ้นที่สูงที่สุดของเรากี่เมตร ถ้าไม่ใช่แบบว่าตึกหรือว่าอาคาร
อ่า
เคยปีนต้นไม้ไหมเคยปีนต้นไม้ไหม
จำไม่ได้ อ๋อปีนเคยปีนแต่รั้วค่ะ
<laughs> รู้โรงเรียนด้วยนี่ป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราว่าไง
ไม่เคยเลย
เอ้าไม่พี่ปีนแล้วเหรอไม่รอสัญญาณผมเลยนะฮะอยากลองไหม
โอ้โห
ลองหน่อยไหมเราลองนิดนึง
เห็นแล้วมันเสียวนะ
โอ้ยทำไมมันดูเหมือนจะง่ายเลยทำไมมันดูเหมือนไม่ง่ายแล้วแหละ
คือ ให้ลองมายืนตรงนี้กันมายืนตรงนี้กัน ยืนตรงนี้
มันชันมากเลย
ใช่แล้วเรามองขึ้นไปนี่เขาชันลงออกมาแบบนี้มันเลยดูยากไงฮะคือ <laughs> ถ้าจุดนี้ถ้าเราปีนไปได้เนี่ยคือมันจะสบายแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้คือยากที่สุด
ออกมาข้างนอกได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำพิธี
นี่ วันนี้ ถามนิดนึงว่าน้องเขาเล่นได้ไหมครับ เล่นได้ไหม ได้โอเคเดี๋ยวลองดู โอเคก็เสียงปรบมือหน่อยครับมา ให้กำลังใจหน่อยเดี๋ยวแต่งตัวก่อน ไม่เป็นไรนะคือได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่เคยได้ปีนเนี้ยถ้าลองมองตรงนี้คือมันชันมากใช่ไหมครับ ชันไหมฮะ โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะฮะเข้ามาถ่ายภาพใกล้ๆได้นะครับ ใกล้ๆได้นะฮะ
ได้แล้ว
ก็น้องๆนะครับจากบ้าน AF นะครับน้องไบรท์แล้วก็น้องเนสตอนนี้กำลังจะท้าทายความสามารถกับผาชันนะครับ6 เมตรตอนนี้สถิติที่ทำได้ดีที่สุดเดี๋ยวเราจับเวลาให้ไบร์ทกับเนสด้วยนะครับสถิติดีที่สุดคือ 13.87 วินาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเนสกับไบร์ทปีนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลแล้วนะฮะคุณจำครับ เตรียมตัวนะฮะตอนนี้จำได้แล้วนะฮะ เดี๋ยว ต้องถามความรู้สึกเดี๋ยว
พวกเรามีใครเล่นบ้างไหมยังไม่มีเหรอ เล่นไหมคะพี่ยังไม่มีใครเล่นเลยเหรอ
รู้สึกไงบ้าง
เรายังปีนเลย
ใจเกรงใช่ไหมหันหน้าไปถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะครับ น้องคนสู้ๆแบบ adventure กันหน่อย เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
ตั้มจะขึ้นเหรอ
นี่ดูตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลยนะฮะเนี่ยฮะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมหันหน้าไปถ่ายรูปกันหน่อยหันหน้าไปถ่ายรูปกันหน่อยครับเชิญหน่อยฮะเนสกับไบร์ทครับ เนสกับไบร์ทถ่ายรูปหน่อยครับคู่กันเลยคู่กันเลย ขอท่าแบบ adventure หน่อยขอท่าแบบ adventure หน่อยแบบสมมติว่าเราปีนแบบ30 เมตรเสร็จแล้วนะเราแบบเก่งมาก1 2 3เน่ โอ้โหสุดยอดมากโอเคพร้อมนะทุกคนทุกคนขอเสียงให้เนสกับไบร์ทหน่อยครับ แล้วช่างภาพคนไหนอยากขึ้นไปถ่ายด้านบนไหมครับมีไหมฮะมีไหมครับ โอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวนะครับฟังสัญญาณพี่นะเดี๋ยวจะจับเวลาให้นะครับเนสกับไบร์ทพร้อมนะ1 2 3ไปครับ โอเคโอเค ไหวแค่ไหนพอแค่นั้นนะครับ ใช้ขาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย ไหวค่อยๆนะฮะเนสโอเคลงมาลงมาลงมาพอก่อนพอก่อน เนสไหวไหมครับ เนสบอกอยู่อย่างนี้หันหน้าไปทางนู้นเลยทำไมเอาขาถีบเอาขาถีบหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ลงมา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  เป็นไงบ้าง เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ความรู้สึกทั้งสองคนหน่อยรู้สึกไงบ้าง บายบายมาก่อนมาเมื่อกี้นี้ขึ้นไปเกือบครึ่งทางเลยนะ
โหมันจับไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ตรงไหนยากสุดตรงไหนยากสุดคิดว่าตั้งแต่เริ่มมาเลยไหมฮะ
ไอหินมนๆนะฮะที่มันมนเนี่ยมันโค้งๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ไหม
มันไม่มีที่จับ
ใช่ครับใช่ครับโอ้ถือว่า ทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเวลาล่ะเวลา เอาแค่ที่ถึง32ไม่เป็นไรขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวให้เนสกับไบร์ทเนี่ยนะฮะพูดเชิญชวนหน่อยดีกว่าว่าใครที่อยากจะออกกำลังกายกีฬา extreme นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกด้วย
ค่ะ
เป็นไงบ้างหอบเลย
ดีค่ะ
ดีไหม
เผาผลาญเยอะมากอันนี้แค่ถึงแค่ขั้นนี้นะคือแบบ
อ่าฮะ
burn ไปเยอะมากเลยค่ะ
เนาะโอเค
มี 25ไม่ได้ครึ่งเลย
ไม่ได้ครึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ตายสงสัยบอกคือมันตื่นเต้นด้วย
ก็ ตื่นเต้นด้วยใช่ไหมฮะโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงเนสกับไบร์ทเนี่ยจะขึ้นไปเล่น zipline กับเราด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวให้พักสักครู่นึงอ่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับขอบคุณมากเลยนะครับที่มานะฮะเก่งมากเลยเก่งมากเลยเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพี่เก็บไมค์ไว้ให้ก่อนนะครับขอบคุณมากเลย
ถ่ายรูปกัน
โอเคครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับขอรูปนึงก่อนนะครับ ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณมากครับน้องเนสน้องไบร์ทครับขอบคุณมากครับแล้วก็พี่ๆทุกคนนะฮะที่อยู่ตรงนี้อยากถ่ายรูปอย่างเดียวเราอยากพบประสบการณ์แบบไบรท์หรือว่าเนสก็ทำไปเล่น เฮ้ยไม่เอาสักหน่อยเอางี้ผมท้าเลยผมขอสองคน ส่งตัวแทนมา คำสั่งเลยใครสั่งเอาใส่กระโปรงไม่ได้นะผมเป็นกางเกง ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอแล้วก็ zipline ด้านบนนะครับเดี๋ยวตามมาได้นะฮะใครอยากเล่นนะครับไปลงทะเบียนแค่นั้นเองนะครับง่ายมากๆเลย โอเคเดี๋ยวไปเล่น zipline ใช่ไหม อ๋อโอเค ได้เอามาพูดกันต่อคุยกันต่อคุยกันต่อมา โอ้คิดว่าจะไปเล่น zipline แล้วนะ เดี๋ยวต่อ คราวนี้พูดถึงผลงานกันบ้างผลงานกันบ้างตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้มีละครค่ะ
ครับ
ละครเล่นด้วยกันทั้งสองคนเลยค่ะชื่อละครเรื่องบ่วงมารค่ะทางช่อง True for You
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ on air คือใกล้จะจบแล้วเนาะ
ใกล้จะจบแล้วครับตอนนี้
เดินทางมาถึงแบบว่าโอ้กำลังเนื้อหาเข้มข้นเลยค่ะทุกวันพฤหัสศุกร์นะคะเวลา
ครับ
20:15 น.ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โต้ขออนุญาตแนะนำนะฮะเนสกับไบร์ทในช่วงหน้าหนาวพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะมีลมหนาวใช่ไหมอยากชวนไบร์ทกับเนสเนี่ยไปเที่ยวที่สิงห์ปาร์คเชียงรายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีความกว้างถึง
ได้เลยค่ะ
9,000 ไร่นะครับมีไร่ชาที่กว้างมากๆด้วยแล้วเราเห็น zipline เนี่ยนะเห็น tower จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้70 เมตรนะแต่ที่นู่นครับของจริงคือ 1.4 กิโลเมตรลอยตัว 1.4 กิโลเมตรความสูงแบบเนี้ยแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับทั่วฟาร์มทั่วไร่มีทั้งยีราฟนะครับมีทั้งม้าลายคือเป็นอะไรที่น่าไปพักผ่อนมาก
แล้วข้างล่างคืออะไรคะ
ข้างล่างก็จะเป็นไร่ชา แล้วก็มีเส้นทางสำหรับนักปั่นจักรยานใครที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ยไปที่นู่นเนี่ยเขามีบ้านจักรยานครับ
อ๋อ อากาศดีด้วยใช่ไหมคะ
อากาศดีด้วยครับแล้วก็ใครที่ไปวัดร่องขุ่นเคยไปไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไปถ้าไปไหว้สักการะวัดร่องขุ่นเนี่ยก็เดินทางต่ออีก9
ไม่ค่อยได้ไปค้น
กิโลก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็วันที่ 26 นะครับถึงวันที่ 30 ครับเรามีคอนเสิร์ตด้วย รู้สึกน่าจะเพื่อนเราน่าจะไปด้วยเหมือนกันนะ
ใช่คอนเสิร์ตของ
ตอน ใช่
อ๋อมีพี่ต้นพี่ชายพี่เต๋าใช่ไหมคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้เนสกับไบร์ทเขาถ่ายรูปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคได้ขอถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวหันหน้า
ได้เลย
ขอถอยหลังหน่อย โอเคครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแลนด์มาร์คตรงแอดเวนเจอร์นะครับใคร
สร้างแลนด์มาร์ค